โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับโปรแกรม SPSS เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในวิชาเดิมเลยก็คือสถิติเพื่อการวิจัย อันนี้ก็จะเป็นเริ่มมาที่ตัวอย่างที่ 1 ที่อาจารย์มาให้มาเลยก็คือเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับ เป็นแบบสอบถามที่เหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อฝึกให้เราใช้โปรแกรม SPSS นะคะเนี่ยได้ทำการสแกนไว้แล้วอ่ะ อันนี้ค่ะ เป็นแบบสอบถามสำหรับการฝึกปฏิบัติการเนาะ ก็คือจะมีในส่วนของเหมือนเดิมเลขที่ ID แล้วก็มีส่วนของข้อมูลส่วนตัวทั้งหมด 3 ข้อ ซึ่งมีการกำหนดมาแล้วนะคะว่าเป็น A1 ถึง A3 แล้วก็ในตอนที่ 2 เป็นการแสดงความคิดเห็นจำนวน 10 ข้อนะคะ ก็คือเป็น B1 ถึง B10 เราก็ต้องเริ่มต้นจากการที่ไปสร้างตัวแปรก่อนกำหนดตัวแปรก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเลขที่แบบสอบถามหรือหมายเลขแบบสอบถามนะคะ ก็คือจะเป็น ID ปึ๊บก็ ID ไม่จำเป็นต้องมีทศนิยมก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขแบบสอบถามนะ เลขที่แบบสอบถามก็ได้ปึ๊บ value ไม่ต้องมี missing ไม่ต้องมีนะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น A1 นี่นะคะ ดูจากข้างหลังนะคะ A1 A1 ปึ๊บเป็นเรื่องของเพศ เพศมีกรอกแค่ชายกับหญิง คือกรอกแค่เลข 1 กับเลข 2 ดังนั้นไม่ต้องมีทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ ให้คำจำกัดความภาษาไทยเป็นเพศ โอ้ ขอโทษค่ะ เพศ แล้วก็มากำหนด value ค่ะ เลขที่ 1 เป็นเพศชาย 2 เพศหญิง แค่นี้กดโอเค ก็การกรอกเพศมีแค่เลข 1 กับเลข 2 เป็นเลขหลักเดียว ดังนั้นเราใส่ missing แค่ 9 ตัวเดียวค่ะกำหนดข้างหลังให้ซะหน่อย ก็กำหนดเป็นสเกลไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อเรียกว่าไง เซฟตัวเองเนาะ ต่อไปเป็น A2 A2 เป็นเรื่องของอายุ อายุนะคะอายุเราไม่มีตัวทศนิยมอยู่แล้ว ก็มาให้ label มันจุดอายุ อันนี้ไม่มีการกำหนด value นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราใส่เป็นอายุเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น ดังนั้น value ตรงนี้ไม่ต้องกำหนด แล้วก็มาตรง missing ค่ะ อายุคนเราโดยมากก็คือจะอยู่ที่สองหลักถูกไหมคะ ก็น้อยคนที่จะเกิน เขาเรียกว่าน้อยคนที่จะเกิน100 ปีเนาะ ดังนั้นเราก็เลยกำหนด missing เป็นเลข 99 ส่วนใหญ่อายุช่วงที่จะกรอกแบบสอบถามให้เราก็น่าจะเป็นข้าราชการก็อยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 60 ถูกไหมคะ ถ้าสมมุติเป็นโดยทั่วไปที่เราจะไปทำวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ 99 เป็นตัว missing โอเค ข้างหลังกำหนดเหมือนเดิมค่ะ จริงๆเป็น nominal ก็ได้นะคะ แต่เป็น ordinal ไม่ได้นะคะ ตัว A3 เป็นเรื่องของระดับการศึกษาสูงสุด ระดับการศึกษาก็กรอกเป็นเลข 1 ถึงเลข 4 ดังนั้นไม่มีทศนิยมเหมือนกัน ระดับการศึกษาอันนี้เราต้องมาจำกัดความให้เขานะคะ ก็คือ 1 เป็นอนุปริญญาหรือต่ำกว่านะคะ 2 ปริญญาตรี 3 4ในนี้มีการกำหนดอยู่4อันใช่ไหมคะ เราก็กำหนดในนี้4อันเหมือนกัน โอเค ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ การกรอกของระดับการศึกษามีกรอกเลข1ถึงเลข4เป็นเลขหลักเดียว ใส่เลข9ตัวเดียว โอเค เรียบร้อย แล้วก็มาตั้งข้างหลังค่ะ เสร็จแล้วทีนี้อันนี้คือส่วนที่1 มี3ตัวแปร เราก็กำหนด3ตัวแปรเรียบร้อย แล้วก็มาเป็นตัวที่2ค่ะ ก็คือมีทั้งหมด10ตัวแปร เป็น B1 ถึง B10 ก็กำหนด B1 B1 ตัวนี้จะเป็นการกรอกมากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย น้อยที่สุด ก็คือไม่มี ก็คือกรอก 5 4 3 2 1 ไม่มีทศนิยมเหมือนกัน ดังนั้นเอาทศนิยมออกได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของความคิดเห็นเกี่ยวกับระดับความพึงพอใจ อ้อ น่าจะได้ซื้อคีย์บอร์ดใหม่ ซื้อแป้นพิมพ์ใหม่ พอกดเปลี่ยนภาษาแล้วไม่เปลี่ยน ค่ะ ส่วนระดับความพึงพอใจเราก็มาระเบลให้มันเลยว่า 1 คือตามนี้เลยนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยตรงนี้ ก็คือจะเป็นน้อยที่สุด น้อย ปานกลาง มาก มากที่สุด 1 คือน้อยที่สุด ในส่วนของตรงการใส่ value ใส่ label แล้วก็ add เนี่ยค่ะ ถ้าใครจะคลิกเลยก็ได้นะคะ นี่แต่ว่าสำหรับวีน่าเนี่ยจะใช้วิธีการว่าเราพิมพ์เลข2เสร็จใช่ไหมคะ กดแท็บมันจะเครื่องหมาย circle เนี่ยมันจะลงมาที่ label เอง แล้วก็กดใช้แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็กด enter มันก็จะ add ให้เราอัตโนมัติเลย เราจะได้ไม่ต้องย้ายมือไปจับเมาส์ เดี๋ยวก็กลับมาจับแป้นพิมพ์ เดี๋ยวไปจับเมาส์อย่างเงี้ยค่ะ คือแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกนะคะ แค่แชร์วิธีการของตัวเองเฉยๆ โอเค ตัวนี้กรอก 1 2 3 4 5 ดังนั้นเราก็จะใช้เป็นเลขหลักเดียว ใช้ 9 ตัวเดียวเหมือนเดิมค่ะ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว ชึบ แล้วก็มากำหนดเป็นสเกล เสร็จแล้วทีนี้สังเกตว่าข้อ B1 ถึง B10 เนี่ยเป็นเหมือนกัน ดังนั้นใช้วิธีการ Copy ค่ะ ซึ่งมี 10 ข้อก็เพจไปเลยค่ะ 10 ข้อ เราทำไปแล้ว 1 ข้อ ดังนั้นเราต้องเพจไป 9 ข้อนะคะ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ ดับเบิลคลิกก็ได้ค่ะ หรือพิมพ์อย่างนี้ แล้วก็ใช้เครื่องหมายลูกศรลง แล้วเป็น B2 ก็ได้ แล้วก็ใช้เครื่องหมายลูกศรลง B3 นี่ เห็นไหมคะ ดังนั้นการกำหนดต่างๆ คือเรากำหนด ถ้าเรากำหนด B1 ไว้แล้วเรียบร้อย B อื่นๆ ก็คือจะเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ใน B1 เพราะมันเป็นชุดเดียวกันนะคะ โอเคเนาะ ด้านหลังก็เหมือนกัน คือมีการกำหนดทุกอย่างตรงกันเป๊ะๆเป๊ะๆเลย โอเค เมื่อเรากำหนดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ Data View ค่ะ เพื่อกรอก Data View สำหรับข้อมูลสำหรับชุดนี้นะคะ อาจารย์ให้ข้อมูลมาทั้งหมด 30 ตัวอย่าง 30 แบบสอบถามทั้งหมด 30 ชุดนะคะ เวลาเรากรอกเราก็กรอกเป็นช่องก็ได้ค่ะ หรือเป็นคนก็ได้ แต่ถ้านี่สำหรับดิฉันก็คือจะกรอกเป็นช่องไปนะคะ คือใช้เครื่องหมาย คือถ้าเรา enter อะค่ะ บางทีมันจะขึ้นจุดข้างหลังใช่ไหมคะ คือจะไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ โดยมากชอบใช้เป็นเดี๋ยวขอโทษนะคะใช้เป็นอันนี้มากกว่า ก็คือ 1 ลูกศรลง 2 3 4 5 คือพอใช้ enter แล้วรู้สึกเหมือนสูตรบางสูตรมันเรายังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นี้แล้วกด enter มันเหมือนจะแบบตัดเขาเรียกว่าอะไรอะไปจบแล้วอะก็เลยใช้เป็นตัวลูกศรลงรู้สึกสบายใจกว่า เป็นความรู้สึกส่วนตัวค่ะก็กรอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเป็น Excel เราก็จะลากเลยเนาะอันนี้ลากไม่ได้ 14 15 ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยได้กรอกไว้แล้ว ดังนั้นขออนุญาตลักไก่นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนปิดก่อนแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตลักไก่นิดนึงว่า อันนี้คือตัวอย่างที่ 2 ที่เราทำไว้แล้ว โอ้โห ลืมเปิดไว้ก่อนหน้านี้ ขออนุญาตหาแป๊บนะคะเป็นตัวอย่างที่ 2ชึบอันนี้เรากรอกไว้แล้ว หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ใช่ อันนี้ตัวอย่างที่ 2 ผิดตัวค่ะ ผิดแป๊บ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 เปิดผิดตัวค่ะ คือตัวอย่างที่ 1อันนี้ เห็นไหมคะ ID A1 A2 A3 ถึง B10 อันนี้ที่เข้ามาก็คือที่อาจารย์ให้ทำเพิ่มเดี๋ยวจะค่อยบอกทีหลังนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เรากรอกไว้แล้วเรียบร้อยชื่อก็คือจะมี ID ทั้งหมด 30 อัน สังเกตได้นะคะว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่มาจากที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือตัวนี้นะคะ เราก็เวลาเราคีย์ไปแล้วเราก็ตรวจสอบด้วยนะคะว่าในแต่ละช่องเนี่ยเท่ากันไหม ถ้าเราคีย์เสร็จแล้ววิธีการตรวจสอบก็คือให้เรารันตัว frequency ค่ะอันนี้กรอกจนครบก่อนนะคะ พอกรอกจนครบเราจะมาดูว่าเราทำถูกไหม ถูกต้องตรงกับที่อาจารย์ต้องการไหม ให้ไปที่ตัว analyze แล้วก็เป็น descriptive statistics ไป frequency ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกตัวที่เราต้องการจะทดสอบค่ะว่าจำนวนเนี่ยตรงถูกต้องตรงตามที่อาจารย์ต้องการไหมไอ้ตรงแรกที่แบบสอบถามเนี่ยไม่ต้องโยนนะคะ เราก็โยนเฉพาะอันอื่นที่เรากรอกไปก็คือมี A1 อันนี้คือโยนทีละตัวก็เลือกแล้วก็โยนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะโยนหลายตัวก็คือคลิกอายุแล้วกดชิปแล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ก็คือถึงข้อที่ 10 นะคะ ถึง B10 เราก็โยนไป stat ที่เราต้องการเนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่ขอโทษค่ะสลับเนี่ยแล้วมันก็จะคลิกให้เราเป็นหาค่าตัวส่วนของร้อยละ แล้วก็ความถี่ให้เราก็คือหาจำนวนกับความถี่ให้เรานะคะ พอกดคลิกไปปุ๊บ หน้าจอ output มันก็จะขึ้นให้เราแบบนี้ มันก็จะขึ้นว่าเพศเนี่ยค่ะ มี 30 คนไม่มี missing อายุก็คือมีจำนวน 30 จำนวนไม่มี missing ระดับการศึกษาเนี่ย ทุกข้อจะมี 30 ข้อมูลหมดโดยที่ไม่มี missing เรากำหนด missing ไว้เป็นเลข 9 ถ้าเราลองไปดูข้อมูลที่อาจารย์ให้เรามานะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าในข้อมูลเนี้ยก็คือเป็นข้อมูลปกติทั่วไปไม่ได้มี missing อะไรนะคะดังนั้นพอเราได้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้คือตารางรวมของสถิติเป็นค่าตารางแจกแจงความถี่ของแต่ละข้อ คือทุกข้อมีข้อมูลทั้งหมด 30 และทุกข้อไม่มี missing นะคะ แล้วเราก็มาดูแยกกันอย่างเช่นเพศ แบ่งเป็นเพศชาย 14 เพศหญิง 16 รวมแล้ว 30 ก็คืออันนี้เปอร์เซ็นต์ที่เขาออกมา ถ้าเราต้องการให้มันเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งใช้วิธีการ double click ค่ะ ให้ขึ้นกรอบสีดำแป๊บนะคะ ดับเบิลคลิกให้ขึ้นกรอบสีดำแบบนี้ แล้วเราก็ไปคลุมดำในส่วนที่เราต้องการ พอคลุมดำในส่วนที่เราต้องการเพิ่มหรือลดหลักทศนิยมนะคะ สมมุติอันนี้อยากให้เป็น 2 ทศนิยมเราไปที่ format cell property แล้วก็มาตรง format value ค่ะ แล้วเราจะเห็นเป็น decimal ข้างล่างนี้ ถ้าเราต้องการทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็เลื่อนเป็น 2 ตำแหน่ง แล้วกด apply แล้วค่อยกดโอเค ตรงนี้ค่ะ จากเดิมทศนิยมเป็นตำแหน่งเดียว เราก็เพิ่มมาเป็น 2 ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ตัวเลขตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลว่าเรากรอกถูกไหม เพศชายมี 14 คนจริงไหม เพศหญิงมี 16 คนจริงไหม อันนี้คือต้องเทียบกับข้อมูลที่อาจารย์เฉลยในชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะลองดูกับเพื่อนก่อนก็ได้ค่ะว่าเพื่อนได้เท่านี้จริงหรือเปล่านะคะ อายุอันนี้ค่ะ อายุมันไม่ได้แบ่งเป็นช่วงถูกไหมคะ ใครอายุเท่าไหร่ก็กรอกเท่านั้น ก็คือ 29 เนี่ยมี 2 คน 42 มี 3 คนรวมแล้วมี 30 คน ก็คืออันนี้ดูทีละ ถ้าสมมุติต้องการทศนิยม2ตำแหน่งก็ทำเหมือนเดิมคือดับเบิลคลิกแล้วก็ไปที่ format cell property แล้วก็เปลี่ยน decimal เป็น 2 หรือมีวิธีการอีกอันหนึ่งก็คือเป็นวิธีการทางลัดนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเหมือนเดิมให้ขึ้นเป็นกรอบสีดำและคลิกขวา แล้วก็มาใช้ตัว cell property ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น 2 ตำแหน่ง แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมว่าถ้าสมมุติต้องการจะเปลี่ยนทศนิยมในช่องไหนให้คลุมดำในช่องนั้นด้วย อันนี้เมื่อกี้แค่บอกคีย์ลัดเฉยๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะเพิ่มเป็น 2 ตำแหน่งนะอ่ะ อันนี้อายุระดับการศึกษาทั้ง 3 ระดับที่เรากำหนดไว้ก็คืออนุปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทก็ออกมาตามนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็ข้อที่ 1 ถ้าเราดูตามข้อมูล เดี๋ยวขออนุญาตเทียบข้อมูลให้เห็น ถ้าดูตามข้อมูลข้อที่ 1ปุ๊บ ตัว B1 ใช่ไหมคะ มี 4 มี 3 มี 4 4 4 3 3 3 มี 5 เนี่ย ไม่มี 1 ไม่มี 2 เลย ดังนั้นก็คือจะไม่แสดงผลการน้อยหรือน้อยที่สุด เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลในตัวที่เราคีย์เข้าไป ดังนั้นข้อมูลก็จะโชว์แค่ปานกลางมากและก็มากที่สุดตามนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้เป็นตัวความถี่แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์มา เราก็อันนี้คือการคีย์ข้อมูลทั้ง 10 ข้อของเรา โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ